รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้า เช้าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนครนายกค่ะพาคุณผู้ชมมาน้อมรำลึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ พร้อมทั้งพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารความคืบหน้าการก่อสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโรอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะพร้อมทั้งรับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ชมรายการคิดดีแลนด์ อยู่เช้าของวันเสาร์ ที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ภาพอยู่ที่พุทธยานมาฆบูชานุสรณ์ ซึ่งตั้งที่หมู่สามตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ท่านทั้งหลาย วันนี้ก็วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน ท่านนับจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือนกับสามวัน ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคม นับย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันที่ประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เกิดปิยวิปโยค ปิยวิปโยคหมายถึงว่าเป็นบุคคลที่เราเคารพรักเทิดทูนบูชาจากไป จะไม่เกิดความเศร้าโศกเสียใจเราปิยวิปโยค เมื่อเราและท่านทั้งหลายได้ทราบข่าว ว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณประเสริฐ ได้ เสด็จสวรรคต เมื่อข่าวออกมาอย่างนี้ เรียกว่าน้ำตาแทบจะท่วม พื้นแผ่นดินไทย นับแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ จะเป็นเวลาครบ ห้าปีเต็ม ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมเดือนหน้า การที่เราและท่านทั้งหลาย ต้องสูญเสียบุคคลที่เราเคารพเทิดทูนบูชา ย่อมนำมาซึ่งความเศร้าโศกและเสียใจ แต่ทุกคนก็ต้องทำใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เหลือซึ่งคุณงามความดี แล้วก็คำสั่งคำสอนของพระองค์ท่าน ที่เราและท่านทั้งหลายต้องเดินตาม รอยเท้า รอยพระบาท ของพระองค์ท่านนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เองจังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดหนึ่ง ที่ได้รับพระกรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ในการสร้างเขื่อน ขุนด่านปราการชลโครงการเนื่องในพระราชดำริของพระองค์ท่าน ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยว ทำให้เกิดความอยู่ดีดีขึ้นของชาวจังหวัดนครนายกด้วยเหตุประลบ คุณูปการดังกล่าวนี้ จึงได้เกิดการสร้างอนุสรณ์สถาน แห่งความจงรักภักดี จังหวัดโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตร ภูมิปาโลขึ้น งานการก่อสร้างก็เป็นมาได้ดีเป็นลำดับลำดับลำดับมาการก่อสร้างก็เกือบที่จะสำเร็จทุกๆประการ ก็เหลือแต่ช่างที่จะทำงานวิจิตรศิลป์ภายในให้สวยงาม หลายท่านเห็นแต่ภายนอกแล้วก็สงสัยว่าแล้วด้านใน ในอาคารนั้นเป็นสถานอะไรเพราะเป็นสถานพระรูปหล่อ ของพระองค์ท่าน รัชกาลที่เก้าคณะทรงผนวด ไว้เป็นสถานที่ให้ท่านทั้งหลายมีโอกาสได้กราบไหว้บูชาถวายบังคม สำนึกในพระกรุณาธิคุณ หาที่สุดไม่ได้เราสู่ความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย งานการก่อสร้าง ดำเนินมาด้วยดี ท่านก็ได้เห็นภาพที่ได้แสดงออกไปทุกขั้นตอนในการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มตอกเข็ม จนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็รับการส่งเสริมเสริมทุนจากท่านทั้งหลาย บางบางน้อยบ้างไกลบ้างไกลบ้าง ทั้งในประเทศและทั้งต่างประเทศ ก็ทำให้งานการก่อสร้างนะสำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยประการชนิดนั่นเอง แต่ต่อไปการวิจิตรศิลป์ต้องใช้ทุนทรัพย์มากเพื่อความสวยงาม ก็จะขอท่านทั้งหลายขอเจริญพรท่านทั้งหลายเนี่ย ได้มีส่วน ได้มีโอกาสที่ชมรายการแล้วเนี่ยมีส่วนโอกาส ได้ร่วมกัน นะสละปัจจัยส่งเสริมทุน เพื่อเพื่อการดอกเพื่อความสำนึกในพระคุณคุณของพระองค์ท่าน แล้วเพื่อความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน โดยการสละทุนทรัพย์ของท่านบางบางน้อยบ้าง ช่องทางในการส่งเสริมทุนก็โทรศัพท์มาติดต่อเจ้าหน้าที่ ถามหมายเลขบัญชี แล้วก็โอนปัจจัยเข้ามา ก็จะได้มาส่งเสริมทุนให้งานการก่อสร้างนี้ สำเร็จลุล่วง ด้วยดี ทุกๆประการนั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในมิตตังสาธนูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ศีลเรามีไว้เพื่อรักษากายศีลมีไว้รักษาวาจา องค์สมเด็จปีพระภาคเจ้าจึงสรรเสริญว่าเครื่องประดับอาภรณ์ที่มีคุณค่าที่สุดนั้น ก็คือความกตัญญูกตเวทีคือกตัญญูรู้คุณ กตเวทีตอบคุณนั่นคือศีล ส่วนมงกุฎที่สวมใส่ อยู่บนศีรษะนั้นนะ ก็คือมงกุฎแห่งความกตัญญู เรามีศีลประดับกาย เรามีศีลประดับวาจา เรามีความกตัญญูเป็นมงกุฎ แก้ว ประดับไว้บนศีรษะคือความกตัญญู รู้คุณท่านตอบแทนคุณท่านกตเวรู้คุณท่านคือกตัญญู กตเวทีตอบแทนพระคุณท่าน เพราะฉะนั้นวันที่สิบสามตุลาคมเดือนหน้านี้ จะเป็นวันครบห้าปี ในการเสด็จ สวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั่นเอง เพราะนั้นถ้ามีโอกาสผ่านมายังจังหวัดนครนายกก็ดีผ่านมาจังหวัดปราจีนก็ดีผ่านมาจังหวัดสระแก้วก็ดี ก็มาแวะกันที่ พุทธยานมาฆบูชานุสรณ์ ซึ่งตั้งที่หมู่สาม ตำบลสิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ไหว้พระขอพรไหว้พระประธาน หน้าตักถึงเก้าเมตร มาไหว้พระหานเจ้าจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อย รูป มาไหว้พระธาตุสองราศีประจำปีเกิด มาไหว้มหาเทพ เทพแห่งปัญญา เทพแห่งความสำเร็จ คือมหาเทพพระพิฆเนศ ก็จะเป็นพระสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ช่วงนี้เป็นเทศกาลเข้าพรรษา ถ้าไม่สามารถจะเดินทางไปวัดได้เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า แล้ว ก็ตั้งใจบำเพ็ญทาน บำเพ็ญศีลบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่บ้าน เป็นบุญเป็นกุศลแท้ๆเป็นกุศลจริงๆ ที่ในเทศกาลพรรษานี้เราทำสิ่งดีๆให้แก่ตัวเอง ทำดีด้วยกายกายก็จะเป็นมงคล ทำความดีด้วยวาจาวาจาก็จะเป็นมงคลทำความดีด้วยใจใจก็จะเป็นมงคล มงคลคือเหตุแห่งความเจริญของชีวิตนั่นเอง สู้ความแล้วว่า ท่านทั้งหลายมีโอกาสผ่านมาจากจังหวัดนครนายกแล้วก็ขอเชิญใจพร มาแวะเยี่ยมพยานมาฆบูชาสอนโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังจังหวัดนครนายกก็อย่าลืมแวะมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะมาร่วมกันสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่ สอง สอง ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ